ดีนะ จะรอติดตามค่ะ ก็อยากเห็นเหมือนกันว่า อ้าว แล้วแม่การะเกดจะออกมาเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบลว่ามันก็ไม่มีขอบเขตแล้วแหละเนาะ เออ แบบเรื่องของความรักหรือเรื่องของการแบบใครคู่ใครอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้แฟนคลับจากอีกกลุ่มนึงอย่างนี้เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นวิธีการเล่าแบบใหม่ๆอ่ะ คนดูก็ต้องเปิดใจ เปิดใจยอมรับในสิ่งใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ย
คู่จิ้นในตำนานของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สนุกบันเทิงค่ะ คือสนุกตั้งแต่บทแล้วค่ะ พอพอได้อ่านแค่เรื่องย่อหรืออะไรก็รู้เลยว่า ว้าว ฉันลุยแน่ๆเลยเรื่องนี้ ก็ได้ทำอะไรเยอะมากค่ะ เออแต่ด้วยความที่เราเล่นมาเยอะใช่ป่ะคะ สุดท้ายยังไงก็ต้องเวิร์กช็อปค่ะ เวิร์กช็อปเพื่อหาตัวละครตัวเนี้ยให้มันแบบเข้มข้นให้มันเหมือนเราเข้าใจถึงแก่นของตัวละครจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เหมือนย้อนกลับไปเป็นตอนเข้าวงการคือการไปเวิร์กช็อปด้วยกัน ไปหาตัวละครด้วยกันค่ะ
คิดไหมทำไมโจทย์ยากยากถึงเข้ามาแต่เบลล่าราณี
คือเบลรู้สึกว่ายากขึ้นทุกวันเนาะ <laughs> การทำงานมันด้วยเหตุผลหลายอย่างแหละค่ะ คือด้วยผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่หลากหลายมากขึ้นด้วย คือคนแต่ละคนไม่ได้มีมิติเดียวแล้วก็โชว์ทุกมิติไปเลย คืออย่างคำดวงอย่างเงี้ยก็เป็นนายฮ้อยแล้วก็มาปลอมตัวเป็นสาวกุลสตรีทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราด้วยความที่เป็นคนจริงจัง แต่ด้วยความจริงจังมันก็เลยออกมาแบบตลกตลกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการตลกด้วยสถานการณ์ที่พาไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ซึ่งเราก็โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอีกแล้วไม่ห่วงสวยอีกแล้ว
ชอบอยู่แล้ว <laughs> มันได้
comedy แบบเข้าทางเลยไหม
มันได้เป็นการปลดปล่อยนะ มันได้เขาเรียกว่าเราได้ create ร่วมกันไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราลองอันนี้ดิเราลองเอาอันนั้นสิลองใส่ไปก่อนไม่รู้ผู้กำกับจะซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ซื้อเดี๋ยวเขาก็ถ่ายใหม่เองแหละ <laughs> เราก็ยัดเยียดใช้คำว่ายัดเยียดค่ะยัดเยียดไปก่อน มันก็เลยเป็นการเจมก็ทำแบบนี้เบลก็ทำแบบนี้ แล้วพอมันมาเห็นกันในฉากอะมันเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายแล้วมันก็ไม่คิดว่าเฮ้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่าแบบมันเลยมีการแบบหลุดขำกันค่อนข้างเยอะค่ะ
มีคนสะกิดบอกไหมว่าเราเป็นนางเอกนะเบล
คนพูดตลอด คนพูดเยอะ แล้วบอกเปล่านี่เป็นคำดวง <laughs> ดีเนาะได้ใช้ข้ออ้างคนอื่นมามาปล่อย มันหลายอย่างเหมือนกันนะคะ พูดภาษาอีสานเนี่ยหินที่สุดสำหรับเบล ตอนแรกเบลก็นึกว่าแบบคุณแม่เป็นคนอีสานคงจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่พอได้มาสัมผัสจริงๆอ่ะทุกทุกคำมี detail ค่ะ จะมีทั้งแบบเสียงสั้นเสียงยาว เดี๋ยวก็เหมือนเปลี่ยนโทนอย่างเงี้ย คือแบบเปลี่ยนทุกคำ แล้วเบลต้องท่องทุกคำเพราะเบลเดาไม่ได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ท่องท่องเลยอะ
อ้าวต้องเอาเลย
ท่อง
เน้นคาราโอเกะเลย
ท่องเอาเลยท่องจำเอาแต่ว่าพอพอสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบชินปากอะ
อ่า
แต่อย่าถามนะตอนนี้เพราะมันห่างมาแล้ว
คืน
กำลังกำลังจะ
หลาย
คืนหมด
บอกว่า
เดือน
แล้ว
พูดสักคำหน่อยได้ไหม
สัก
มียังพอมีจำได้ไหม
ควาย
เอาสักประโยคนึง
ควาย
ควายเหรอ
อ่า
ควาย
ควายเหรอ
ก็เดี๋ยวสะดุ้งไง
ไม่ได้
<laughs> คำดวง พูดชื่อตัวเองเป็นคำดวง
คำดุ
คำดวง
เฮ้ยได้
อย่าพูดอย่าพูดอย่าอย่าให้พูดยาว
เบลล่าก็ออกตัวว่าอย่าเพิ่งบูลลี่เราแอบกังวลเหรอคะว่าคนจะมาจับผิดเราหรืออะไร
ประเด็นคืออันนั้นน่ะถ่ายตั้งแต่ถ้าเบลจำไม่ผิดคือวันเปิดกล้องค่ะวันเปิดกล้องหรือแบบวันแรกๆเลยแล้วเราอ่ะยังเกรง character เราอยู่เลยมันมีหลายอย่างที่มันแบบจะต้อง carry ต้องกังวลอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราโหยพูดบทเป็นสองหน้าสามหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออมันค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะดูเกรงๆซะหน่อยอย่างเงี้ย
ออกตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมเบลที่พูดภาษาอีสาน
เป็นครั้งแรกค่ะเบลไม่เคยพูดภาษา ภาษาภาคไหนเลยค่ะนี่ครั้งแรกค่ะ
แต่แต่แต่พื้นฐานเรามีภาษาอีสานได้อยู่แล้วบ้างไหมคะถึงแม้จะไม่ใช่
ไม่ได้ของแม่เป็นเพี้ยนเป็นเป็น
เป็นพี่ แม่ไปทางไหนนะ
ไม่บูลลี่แม่และไม่พื้นเพด้วยนะแต่เป็นอีสานเหนือเขาก็เลยพูดปนๆกับภาษาเหนือค่ะถ้าให้เบลพูดแบบมั่วๆเบลจะถนัดภาษาเหนือมากกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ตอนตอนได้เคยพูดให้แม่ฟังบ้างไหมคะ
ก็ได้อ่านให้ฟังบ้างแม่ก็แบบว้าวไม่เหมือนเลย
ไม่
<laughs> ขนาดคำศัพท์ยังไม่เหมือนเลยค่ะ
อ๋อ
มะละกอ
อืม
มะละกอก็เรียกอะไร
เฮ้ยอย่าพึ่ง
มะละกอมะละกอ
บักฮุง
เออฝรั่ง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 
เอ้ย เฮ้ยพอแล้ว
อ่ะ
เออ
พอได้พอได้กลับมาร่วมงานกับเจมส์เนาะหลายๆคนก็อยากดูแหละเพราะว่าก็คิดถึงคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
อ่า ขายของซิว่าแบบ
ก็ โหยจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากๆเลยค่ะจะเป็นเคมีที่ฉีกไปเป็นเคมีแบบแปลกๆที่อาจจะไม่เคยเห็นจากใครมาก่อนหรือเรื่องไหนมาก่อนก็ได้ค่ะ
อืมรอเนาะวันนี้ตอนแรก
ตอนแรก
ค่ะวันนี้นะคะเออแล้วก็ทุกวันพุธพฤหัสนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะทางช่องสามนะคะหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะรอติดตามด้วยนะคะ
โอเคนะ
อ่ะขอถามอีกเรื่องนึง เรื่องบุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาส
จะมีการรีเมคเป็นซีรีส์วาย เราพอได้เห็นข่าวบ้างไหมคะ
หรอคะ
คุณรอมแพงประกาศ
แล้วมาแล้วพี่ใหม่พี่ใหม่ณวัฒน์จะมากำกับ
พี่ใหม่ธวัฒน์กำกับด้วย
ว้าวไม่รู้เลยค่ะ
เออ
ตำนานละครบ้านเราแล้วแหละ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ซีรีส์วาย
ดีนะจะรอติดตามค่ะก็อยากเห็นเหมือนกันว่าอ้าวแล้วแม่การะเกดจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เชื่อว่าเออก็ ก็เป็นมิติใหม่ๆเนาะเออเพราะว่าเรื่องที่เราเล่าไปแล้วอ่ะมันก็มีมีรูปแบบของมันไปแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็มาเล่าในรูปแบบใหม่ค่ะ
อืม
เราเราคิดเราคิดว่า
ถึงแม้จะเพิ่งทราบว่านี่แบบมันจะสามารถตีความเป็นวายได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เบลว่ามันก็ไม่มีขอบเขตแล้วแหละเนาะเออแบบเรื่องของความรักหรือเรื่องของการแบบใครคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นค่ะ
อืม
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาก็ทำการบ้านกันแล้วไงว่าใครจะมารับบท
ใครจะจะมาเล่นเรื่องบทน
ใครจะมารับบทใคร
อ่าฝีมือ
ำ
character เป็นใคร
เป็นแม่นาย
โอ้ย
เบลได้แอบไปลองคิดเล่นๆไหมว่าจะอยากเออยังไง
อยากเห็นใคร
โอ้ยไม่รู้
อยาก
อยาก
เลย
ลองเดา
เห็นใครในเรื่อง
อ่ะ รอติดตามเลยค่ะ
เรื่องนี้มันก็เป็นตำนานของบ้านเราเนาะพอบอกว่าจะทำซีรีส์วายก็คือค่อนข้างจะพลิกแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันมันก็มีกระแสแบบเออออกมามันจะเป็นยังไงคือมีทั้งคนที่มีความสงสัยแหละเราแบบเป็นห่วงไหมนะฮะที่แบบเรื่องนี้มันก็เคยปังมาก่อนถ้าเกิดเวอร์ชันเนี้ยมันไม่ได้แบบ
ไปเข้านั้นไม่ประสบ
ประสบความสำเร็จเหมือนเวอร์ชันเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบลว่าอาจจะเป็นความทั่วถึงมากขึ้นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยก็อาจจะได้แฟนคลับจากอีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นวิธีการเล่าแบบใหม่ๆอ่ะคนดูก็ต้องเปิดใจเปิดใจยอมรับในสิ่งใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูด้วยความต่อต้านก็คงไม่มีใครแบบชอบหรืออะไรหรอกเนาะค่ะก็เบลเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอติดตามค่ะ
อืมอ่าทีนี้อีกเรื่องนึงเรื่องของ เรากับคุณแฟนเห็นว่าไปเยี่ยมโรงงาน
ไปเยี่ยมโรงงาน
อ๋อ ค่ะอืมอันนั้นติดสอยห้อยตามไปค่ะ
โอ้โห
ใช่จริงๆก็คือเหมือนเอ่อเรียกว่าเบลไม่เคยไปที่หลังบ้านของทางนั้นใช่ไหมคะแล้วก็วันนั้นคือมีโอกาสได้ไปเพราะว่าความจริงแล้วมีคณะแบบเหมือนจากต่างประเทศจะไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยชวนว่าอยากไปไหมเบลก็เออก็ไปซะหน่อยแบบไปหาความรู้เพราะว่าเราก็กำลังจะทำธุรกิจอะไรประมาณนั้นก็เลยอยากไปเห็น
ไปเปิดตัวสปงสไปอะไรอย่าง
สะใภ้ อะไรอย่างนี้
ไปเปิด
นี
นึกว่าจะเข้าไป
้
ไปเป็นสะใภ้
ช่วยดูแลธุรกิจ
เออ
เออ
ศึกษาดูงานอะไรอย่างนี้
นึกว่าไปแบบเออ
ก็ศึกษาดูงานของตัวเ
ของตัวเอง
อ๋อ
องค่ะของตัวเองค่ะเลยมีโอกาสได้ไปค่ะ
อ๋อ
เออ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอคนเยอะขนาดนั้นเหมือนกันก็นึกว่าแบบเออจะได้ไปเงียบๆแล้วก็แบบไปชะโงกชะโงกดู
เออ เออแล้วแต่เขาแตกตื่นไหมโรงงานเขา
พอเห็นเราเดินเข้าไป
ดูดูน้ำ
แตกตื่นค่ะ
แตก
มีป้ายด้วย
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นเป็นพี่ๆน้องๆที่กำลังแพ็คของอย่างเงี้ยเขาก็เขียนจากลัง
มีป้าไฟ
โอ
นะคะเขียน้ชื่อ
เขินไหมคะเขินไหม
เขินมากค่ะ
เขาเขียนว่าอะไรอยากรู้ข้อความนั้น
คือเขินเขินทั้งแขกที่ไปพร้อมกับเราแล้วก็เขินแบบ
เออ
<laughs> เขินภาพรวมเลยอะวันนั้นเพราะว่าเป็นอะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอค่ะ
พี่พี่เขาเขียนต้อนรับว่ายังไง
ข้อความมันเป็นยังไงเออ
ก็เป็น เบลล่า เอฟ ซีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโล่งอก
ค่ะ แล้วเขาก็กรีดกรีดกันถ่ายรูปกัน
เออ
มีว่าท่งว่าที่ในวงเล็บข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ไม่มีค่ะ
เราอ่านดีหรือเปล่าเราอ่านดีหรือเปล่า
เออ อาจจะวงเล็บเล็กๆเปล่า
มันจะมีวงเล็บอะไรต่อหรือเปล่า
ก็คิดว่าอ่านดีแล้วนะ ข้างหน้ามันก็โล่ง
เออ
คุณแฟนมีชวนไป
รอบหน้าต้องไปแก้ตัวแล้วรอบหน้าต้องไปให้เขาแก้ตัวใหม่
ๆโอ้
คุณแฟนมีชวนไปช่วยงานบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ แต่มีเอ่มเขาเรียกว่า เบลขอคำปรึกษาในบางเรื่อง แล้วเขาก็มีถามเบลในบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะอืม
แสดงว่าวิว support เรื่องธุรกิจเบลเต็มที่
ก็เบลอยากเติบโตด้วยตัวเองก่อนด้วยแหละ แต่ว่าคือถ้ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาให้คำแนะนำเราได้เบลก็ถามค่ะ
เริ่มจะเปิดธุรกิจ จะบอกได้เมื่อไหร่เอ่ย
ที่วางไว้
เอ่มน่าจะเปิดประมาณตุลาค่ะ ตุลาพฤศจิค่ะ ก็น่าจะ เปิดอันเดียวก่อนมั้งตุลาก็คือจะเป็นแบบสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงพูดรวมๆแบบนี้ละกันค่ะ
อ่า
แสดงว่ามีหลาย
อืม
มีหลายตัว
ตัวเพราะเราบอกว่าเปิดอันเดียวก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ใช่ เดี๋ยวมีอีกค่ะ
อืม
ที่เราเป็นนักธุรกิจสาวแล้ว
มีหุ้นหรือเปล่า
ยังค่ะ
เราล้วนๆเลยเหรอ
เราเองค่ะกับ partner ค่ะ
อ๋อ
งั้นรอติดตามเนาะว่าจะทำอะไร
เราติดตามเนาะ
ใช่ค่ะก็รอรอติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งละครด้วยแล้วก็ธุรกิจทุกๆอย่างก็ฝากทุกคน
อ่า
support ด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจทำทุกๆอย่างเลยค่ะปีนี้ก็ได้มาจับธุรกิจแบบจริงจังด้วยค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ฝากเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงด้วยค่ะ
ว่ากับละครแล้วคือคุณแฟนเนี่ยคือเขาได้ดูตัวอย่างแล้วเขาว่ายังไงบ้างคะเขาชมว่ายังไง
ไม่แน่ใจว่าได้ดูหรือยังค่ะไม่ได้ถามเลยค่ะแต่ว่ากำลังแบบเหมือนเดินทางไปต่างประเทศอยู่อย่างนี้ค่ะอืม
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
โอ้ย
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ